บันทึกความจำวันนี้ที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้ารอยสิห้าแต่ก็จะพูดของเรื่องวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพัหารอยสิห้าเป็นการบันทึกความจำถึงแม้ว่าเสียงจะไม่ดีก็ไม่เป็นไรพอฟังรู้เรื่องก็ใช้ได้ เมื่อวันที่2สิงหาคม2565วันนั้นเหนื่อยมากเพราะตอนเช้าต้องบันทึกเสียงต้องทำธนานัตด,ด้วยต้องบันทึกเสียงด้วยบันทึกเสียงไปหนึ่งชั่วโมงก็เหนื่อยเพราะร่างกายไม่ดีแต่พอไอนไปตอนพักผ่อนนิดหน่อย แล้วก็มีความรู้สึกว่างานที่จะต้องทำมีอยู่หรือไม่หลังจากนั้นเราคิดเรื่องงานเสร็จก็เริ่มจับอนาปานุสติกรรมาฐานตั้งอารมณ์สบายเพราะจับอนาปานุสติพรมให้ใจเข้าไม่ทันจะให้ใจออกจิตก็เริ่มเรียบเมื่อจิตเริ่มเรียบแล้วก็ได้ยินเสียง ว่าวันนี้ก่อนที่ไปสวรรค์ให้ไปสนักงานผมก่อนท่านเป็นเสียงของพยายมก็หันไปตามเสียงท่านพยายมกับนายบัญชีท่านมาทั้งสององค์แต่วันเมื่อวันที่จี๊สองนี่แปลกท่านมาในรูปเครื่องทรงเต็มยศมีเสดามีรองเท้ามีตรัยเ็ด แพร่ราพเป็นยักษ์สวยงามมากพถามท่านว่าจะมีเรื่องอะไรหรือท่านบอกว่าไปเขาแล้วกัน <c oughs> ไปที่นอนแล้วจะรู้เองว่ามีเรื่องอะไรก็ตัดสิ้นใจจะไปตามท่านพอจะก้าวเดินเครื่องแต่งกายเก่าก็หายไปก็มีเครื่องแต่งกายใหม่เข้ามาสวม เป็นเครื่องแต่งกายชุดสีขาวเพชรก็สีขาวขาวล้วนหมดแถวพราบรยับก็เดินตามท่านพญายามก็ทำนายบัญชีไป <c oughs> เมื่อใกล้จะถึงวิมานของท่านก็ปรากฏว่ามีเทวดายืนสองแถวคอยรับเห็นจะรับพญายามกลมชีมากกว่าก็จะเป็นนาย ถ้าเทวดาทั้งหมดวันนี้ก็ไม่มีใครแต่งตัวเครื่องทํางานเพียงการแต่งตัวเต็มยศหมดขั้นเดินฝ่าฝ่าก็นณบเทวดาไปแล้วมองเห็นงหน้าเป็นโรงพิธีใหญ่ความจริงที่นั่นเป็นในบริเวณอ้วยหม่มอ้ประหญยมเป็นโรงพิธีใหญ่สวยสดงดงามมากเป็นสีทองสีทองผสมแก้วกว้างขวางมาก แล้วก็มีแท่งแก,วก้วประสมทองตั้งอยู่กลางแล้วก็มีเข้าอี้แก้วประสมทองตั้งอยู่เรียงรายก็รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของเราก็นั่งอยู่ที่เข้าอีทอทอ้ทองเขาเข้าอี้ทองประสมแก้วนี่เมื่อพระยาโยามท่านนั่งในบัญชีนั่งแล้วก็ถามว่าไม่เห็นนี่อะไรนี่ ท่าแม่จะห้องว่างๆท่านอะไรบอกว่าประเดี๋ยวก็มีพอท่านพูดจบก็ปรากฏมีเทวดานงฟ้ามาเกินกว่าแสงคนที่รู้ว่าเกินกว่าแสงคนก็ยายมท่านบอกญายมก็นำบัญชีจะบอกว่าวันนี้เทวดากำนงฟ้ามาเกินกว่าแสงคน แต่งตัวชุดสีขาวล้วนสีขาวไม่ใช่ผ้าเป็นแก้วแก้วขาวมานั่งอยู่เบนนาก็แปลกใจว่าเรื่องที่พระเจ้าจะ,จะปจระชมเทวาดาก็ปรากฏวมีอยู่แล้วที่เทวเทวสภาแต่ว่าที่นั่นมีการแต่งตัวหลักสีตามบุญบารมีของตน แต่ว่าที่นี่เทวดาเป็นสีเดียวกันหมดเป็นสีขาวหมดก็คิดในใจว่าเทวดาพวกนี้คงจะเป็นเทวดาชั้นยามาเพราะนึกท่านี้ธารยญาญมต้องบอกว่าใช่เป็นเทวดาชั้นยามาเป็นชั้นที่จะมาเป็นกุศลต่อถ้าถามว่าเทวดาจะมาทําไมท่านจะมองไปที่เทวดา ก็มีเทวดาองค์หนึ่งมาบอกว่าผมเพิ่งเกิดใหม่ครับเพิ่งเป็นเทวดาใหม่ๆหม่เพิ่งเกิดวันนี้เองเพิ่งเกิดพร้อมกันสามองค์้นอกจากนั้นก็เป็นเทวดารุ่นเก่าก็ถึงว่าเทวดาพวกนี้มาจากไหนบ้างก็มีเทวดาหลายท่านพอผมกับฉัน เคยเกิดเป็นสุน,นัขของท่านเทวทธาสุงวัตถพานแล้วก็พัดพัดโพดนั้นว่าเทวดาสุน,นัขขอโทษุนตั้งที่ไปเกิดเป็นเทวดามองดูแล้วเกินกว่าร้อยองค์ที่แระว่าที่ตายไปแล้วนะเขาเกิดเป็นเทวดาก็แต่งตัวที่ทุกขาร้วน เต่งปังสวยสดงดงามมากก็าถามเทวดานั้นว่าท่านมีความต้องการอะไรเทวดาใหม่เทวดาใหม่ก็บอกว่าผมอยากจะให้ท่านบวชพระให้ผมส่งังองก็าถามว่าบวชเพราะทำไมผมต้องการอะนรสมบวรร่าครับก็าถามว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่เป็นคนทําไมจึงไม่บวช แกก็ตอบว่าหาเวลาบวชไม่ได้มันไม่ว่างแกก็ถามว่ามาเป็นนับไ,ไปเป็นเทวดาได้ยังไงทำยังไงถึงเกิดบสนสวรรค์ไดในเมื่อไม่บวชธอก็ตอบว่าใสายบุญเล็กน้อยผมเป็นคนมีกำลังใจไม่แน่นอนการภาวนาก็ไม่แน่นอนการบูชาพราะก็ไม่แน่นอน หมายความบูชาพระไม่เนี่ยน้อยหมายความว่าไม่เป็นเวลาเฉพาะถ้านึกขึ้นมาเมื่อไรก็บูชาพระเมื่อน,นั้นเวลาภาวนาก็เช่นเดียวกันเวลาภาวนาภาวนาไปจิตมันพุ่งสร้างก็เลิกทำบ้างไม่จะทำบ้างมาทำกันจริงจังตอนป่วยใกล้จะตายที่ตอนป่วยครั้งนี้พราขออันดับแรกมีการอืดเฉียดที่ท้อง ถ้าก็เจ็บที่คอคือนน้ำก็เจ็บคืนข้าวก็เจ็บในเมื่อมันเจ็บก็ต้องทนคืนกินนึกในใจว่าการเกิดเป็นคนมันเป็นทุกอย่างนี้ทางที่ดีเราควรหาความไม่เป็นคนก็มัน่นนึกถึงนิพพานตั้งใจภาวนาว่าพทุทโธ เคยอ่านหนังสือหลวรวัติพบปานนี้ท่นเขียนให้ใช้คำมนาพุโทโธก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่อยู่ที่ที่ตะพนาไปพนาไปโรคก็คำเริ่มขึ้นในที่สุกดก็ตายพอตายมาแล้วก็ปรากฏว่ามีวิมานสวยเครื่องแต่งกายสวยทัศมีสวย แต่ว่าสมีก็ดีวิมานก็ดีเครืองแต่งกายก็ดีสวยสู้คนที่เ,เคยทำบุญบวตรพระไม่ได้ก็ถามว่าในชีวิตหนึ่งที่คนเขาบวชรพระไม่มีใครมาบอกบุญบ้างหรือเธอก็บอกว่าไมีแต่ว่าไม่ไะ้ตั้งใจทำบุญชัดทำไปตามที่เขาขอมา เขาขอมาก็ให้ไปบาทบางสองบาทบ้างสิบบาทบางยี่สิบบาทบ้างสักแต่ว่าให้ไม่ได้ตั้งใจทำบุญฉะนั้นรัศมีกายของผมก็ดีร่างกายก็ดีนิบายก็ดีจึงช่วยสดช่วยงามไม่เท่าคนที่เคยเมรสงบทพระผมอยากแจะท่านจัดการบทรพระของพระองค์หนึ่งก็เลยไม่ได้ เวลาเป็นคนทำไมไม่นึกถึงความดีความดีมีเยอะเขาบวชพระแต่งของคนก็นตัง้ตงใจทำบุญทำไปอย่างนั้นมันเสียเปล่าไม่เิยประโยชน์ไม่มีศรัทธาทำไมถึงไม่ตัดสินใจว่าเขาบวชพระมันได้บุญเราไม่มีโอกาสจะบวชเราก็ร่วมบวชกับเขาให้ตั้งให้ตัง้งใจเป็นโอษฐ์ที่ไม่ได้คิดอย่างนั้น การทำเพื่อเป็นการเสียไม่ได้จใจฉันช่วยฉันไม่ช่วยหรอกเพราะเป็นเทวดาแล้วก็พอแล้ววเวลาที่พราก็จะ,จะเจ้าเทพทําไมจะไม่ฟังพญายมบอกว่าเทวดาองค์นี้เพิ่งเกิดวันนี้ครับเพิ่งจะเกิดมาวันนี้ไปวิมาแล้วก็มาที่นี่ถามว่าอีกสององค์มีความต้องการอะไร ที่สององค์ก็ตอบว,ว่าต้องการเหมือนกันครับแต่ไม่อยากขอทำ่าทำไมจึงไม่อยากขอพงคิดว่าขอท่านก็ไม่ให้จะได้บอกว่าฉันจะให้ทําไมความจริงเมื่อสมัยที่เป็นคนเขาก็บอกแล้วว่าทําบุญอย่างนั้นทำบุญอย่างนี้มีสองแบบท่านมีสงแบบนี้แต่พวกเราไม่เอาไม่เอาคัน จึงหันไปถามเทวดาทั้งสององค์ว่าก่อนจะตายในสมัยที่เป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้จึงมาเป็นเทวดาที่นี่ท่านก็บอกว่าบุญที่ผมทำมันมีหลายอย่างแต่ว่ามันเป็นบุญผิวเผินเช่นหนึ่งการให้ทานก็ให้ก็ให้แบบเทวดาองค์ก่อนนั่นแหละเขาทานมาก็ให้แบบเสียไม่ได้ เขาทำบุญเท่ากฐินพระประปาบุตรพระมาบอกบุญก็ทำระเพืเสียไม่ได้แล้วต่อมาในวันพระเขาไปไวัดกันเขาไปกับเขาไปทำะาวณีพระให้สิงก็รับแต่ว่าไม่ได้รักษาสินกลับมาบ้านก็ทำบาปทำเดิมวันนี้ไม่ละวันพระบางทีก็ไม่ไปเว้น ก็เจ้าท่าก็เบอกว่าถ้าอย่างนั้นสก,การงนี้มันควรจะไปนรกทำไม,ถ,ามาถึงได้มาเป็นเจวดาก็บอกว่าผมอ่านหนังสือประวัติของพ่อปานที่ท่าเ,เขียนแต่ว่าผมไม่เคยรู้จักรูกจ้จากตัวท่านะมานขอร้องพยายมบอกอยาจกจะรู้จักตัวถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน เขาบอกก็ตอบว่าบ้านอยู่ใกล้เชียงตรงใกล้เชียงตรงนี่มันเลยเชียงรายไปทำาเดิมมีอาชีพอะไรก็บอกมีอาชีพทุกอย่างแม้จะาขายฝิ่นก็ขายเฮโรอินก็ขายแต่ะกูแักขายไม่เป็นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่จิตก็มีกุสลอยู่บ้างมีพระท่านไปสุดง ทั้งการแนะนาให้ใช้ภาวานาเพราะไม่ต้องลงทุนมากเพราะการลงทุนผมไม่ชอบทุนไม่ค่อยมีด้วยท่้นก็ไม่อยากจะให้ใครเพราะทรัพย์สินหาได้ยากถ้าใช้การเป็ภาวานาและบูชาพระไม่ต้องลงทุนไม่ต้องลงทุนผมงก็เลยใช้วิธีบูชาพระกับภาวานาเป็นปกติแล้วใช้เวลาไม่นานนัก ครั้งหนึ่งทัเก้านาทีสิบนาทีก็เลิกจิตก็สงบบ้างไม่สงบบ้างเป็นเว่าการปฏิบัติจิตไม่เข้าถึงฌานแค่อุปจาระสมาธิแต่ก็อารมณ์แน่นอนไม่ได้บางครั้งก็ถึงบางครั médico, debating, myös, 9, pudding, laufen, ้งก็ไม่ถึงบางวันก็ทํามาไว้ก็ไว้ทำไม่แน่นอนนักนี่พอตายมาก่อนที่จะตาย อาการที่ผมเป็นคือว่าเป็นอาการในนทรงอกเป็นโรคในทรงอก,ก,งอกคือเป็นเป็นฝีในท้องฝีที่กอดเขาเรียกว่าวันโรคมเมื่อวันโรควันถามหามันวมาพบมันก็จักกินกินยาสมุนไพรมันก็ไม่หายให้หมอฉีดยาก็ฉีดไม่ได้มาก เพราะกาตังไม่มีมองเข้าเงินก็ต้องทนทุกขทรมานมานานหลายปีแต่ว่าจะจรคนี้มันดีอย่างหนึ่งคืออารมณ์มันมันมไม่รบกวนอารมณ์มันไม่มีทุกเวทนามากเป็นจะเพียงว่ากําลังกายไม่ดีแล้วก็สั่นทรงตัวไม่ดีแต่ว่าจิตใจดี เดินไปนไหนก็คล่องมันก็ไม่ไอยเลยไม่เป็นที่สังเกตของคนถ้าถามว่าเวลาะตายอาการเป็นยังไงเห็นแล้วไอ้วันที่แล้วขณะที่ป่วยอยู่นั้นผมก็ภาวนาเรื่อยๆภาวนาว่าพุโทโธพุโทโธอยากจะไปหาท่านที่วัดท่าสงก็ไม่มีกระจำไปเลยใช้นังสือประวัติของพระปาน,ท,ปานที่หลานชายไปเรียนที่กรุงเทพ ไปซื้อมาจากบ้านจะกำรเสริมนังสื้อเล่มอื่นอ่าน,นก็ไม่ชอบใจชอบใจในั้นซื้อประวัติของข้อพานเห็นว่าท่านเที่ยวสวรรค์ก็ได้นรกก็ได้เป็นต้นก็อยากจะเที่ยวบ้างก็เป็นว่าไม่มีโอกาสจะเที่ยวเพราะสมาธิไม่ทรงตัวมากนักแต่เวลาป่วยนี้รู้สึกว่าขยันภาวนานหน่อยเอง ทำครั้งหนึ่งก็เพียงห้านาทีสิบนาทีถ้้ไม่ถึงบ้างในที่สุดวันจะตายอาการใหม่บังเกิดขึ้นนั่นคืออาเจียนเป็นโลหิตอาเจียนอามาเป็นกระถนกระถน,น,ถนสองกระถนกว่าหมดแรงหมดแรงก็นอนใจสัน่นลึๆๆๆลูกกับมียาญาติพี่น้องคนข้างบ้านใครอย่างเพียงเข้ามาดูกัน เขาก็ถนเลือดไปตั้งไว้ทุกคนมองเห็นก็น่าเสียคิดว่าครานี้คงจะตายแน่หมอก็ไม่มีมีหมอไม่กันแต่แต่สตังไม่มีเพราะว่าแถวนั้นมีแพทยศาสตร์พานิชมากแพทยศาสตร์เมตตาบารมีทนี่หาน้อยก็เลยต้องทนกินยาสมุนไพรนั้นก็ไม่ถูก ในสุดภาวนาไปภาวนาไปกออ่อนจะตายก็เห็นพระเห็นภาพพระพุทธรูปลอยอยู่ข้างหนา้าก็ดีใจว่าเราเห็นพระหลังจากนั้นจิตก็หลุดจากร่างกายที่ตอนจิตหลุดนี่บรรดาท่านท่านทั้งหลายตอนนั้นทุกเวทนามันจะบรรเทามันจะไม่มีทุกเวทนาเลยจิตมีความรู้สึกเป็นสุขร่างกายก็เป็นสุข อาการป่วยต่างๆไม่ปรากฏอาการมันมีแต่ว่าไม่ปรากฏใน,นด้านจิตใจจิตจิตสงบภาวนาไปภาวนาไปแต่จิตไม่ถึงฌานก็ตายอีต,ตอนตายนี่ท่านผมไม่รู้สึกตักวาตายแล้วก็ไม่รู้ออกมาจากร่างกายเมื่อไหร่มันรู้สึกต่เมื่อมายืนอยู่ข้างนอกแล้ว เห็นร่างกายที่นอนแบบอยู่ร่างกายสู้ภพอมเห็นเลือดในกระโถนสองกระถนเสร็จก็ยืนมองหนูคิดว่าร่างกายนี่แสนจะสกปรกเราอยู่กับมันได้ยังไงตั้งหกสิบปีเสร็จเราทนทุกขเวทนาอยู่กับร่างกายหกสิบปีเสร็จร่างกายก็เต็มด้วยความสกปรกโซโครก มันมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไม่อยากจะเข้าไปอีกพอดูร่างกายใหม่ก็รู้สึกมีร่างกายเบาทั้งตัวสวยมีแก้วประดับสวยแก้วาขาวเป็นเพชรขาวทั้งหมดเพื่อเสื้อผ้าขาวเขาหยาบกายก็เพราก็ขหยาบตัวก็เบาก็งงมีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปที่ใดที่หนึ่งที่เราควรจะไปได้ ก็ปรากฏว่าเกิดเป็นเทวดาเป็นเป็นเทวดาอยู่ชั้นยามาชั้นยาานี่แต่งตัวชุดสีขาวหมดพอเข้าวนาวิมานเรียบร้อยแล้วก็ลองดูที่ประสมบัติเห็นบริวากร,รก็มากที่ปรสสมบัติก็มากสวยสดงงามมิอใบาขาวสวยมีบริเวณกว้างนั่งนึกถึงความเป็นมนุษย์ คิดว่าสมัยที่เราเป็นมนุษย์ถ้าเราไม่ประมาทเราจะดีกว่าน,นี้ถ้าว่าในขนาดเดียวกันก็ไม่เสียงบอกว่าเวลานิพยายมกับนายบัญชีสั่งจัดวิมานเป็นพิเศษเพื่อรอรับเทวดาใหม่วันนี้ท่านจะไปไปนิมนต์ฤาษีจึงดำมาถ้าเขินไปชาจะไม่ทัน ถ้าว่าตามปกติฤส,สี่ยงดำไม่จะไปเทวสภาเสมอทุกวันเมื่อฟังข่าวว่าฤษีจยงดำก็ดีใจว่าเราไม่เคยเห็นตัวท่านไม่เคยรู้จักหน้าท่านเห็นแต่นังสือของพ่อปานอ่านแล้วก็ชอบอ,อกชอบใจมากจึงได้ออกจากวิมานตรงมาที่นี่ขอรับ ระถามอีกองหนึ่งถามว่าต้องการอะไรหรือองค์ที่สามองค์ที่สามบอกว่าผมต้องการเหมือนกันแต่ไม่อยากบอกบอกแล้วท่านก็ไม่ทาให้เจอหันมาถามองค์ที่สองบอกว่าเมื่อกี้ท่นไม่อยากบอกจะบอกได้จะไม่ทำหรอกบอกก็ไม่ทําให้เพราะเพระเจ้าปริเสศอยู่แล้วเขาทุกวันพระเจ้าจำประเทศจุฬาที่เทวสภา อยากจะได้องค์ที่สามองคอยากจะได้สังฆทานพระสังฆมิมานใกล้เขาถวายสังฆทานเป็นปกติที่ท่านไปซอยแสงลมบงังเขาวาถวายที่วัดตังมีมานของเขาใหญ่มากแล้วก็สวยมากแสงเขาไมา้แสงสว่างมากตัวเขาก็มีเครื่องประดับสวยแสงสว่างก็มากมากกระผมเยอะ เขาก็อยากจะให้ทันตวายสงฆ์านให้เขาเลยบอกว่าฉันไม่ทำหรอกเมื่อเป็นมนุษย์รู้อยู่แล้วว่าอะไรมันดีไม่ดีทำไมจะไม่ทำแกก็ตอบว,ว่าผมเป็นคนจนครับเขาบอกคนจนทำไมจะถันวายสงฆ์ฐานไม่ได้ถ้าเราไม่มีเงินเข้าข้าวเท่า,วา,วาวสวยสทกานึงทศปีไม่มีกับข้าวเกลือกับขาก้อนหนึ่งเพื่อเป็นกับกิน กาถวายในหมู่คมพระไม่ต้องมาตั้งท่าถวายไหว้านอีมานี้มาอย่างมันเตี้ยไม่ต้องว่าอะไรทั้งหมดเอาไปถวายพระที่วัดพระพระจะมีเกินสี่องค์พระตั้งแต่สี่องค์ไปเขาถือป็นสังฆทานเท่านี้มันก็เป็นสังฆทานถ้าทําไมต้องรอเงินมากๆแกก็บอกว่าทายกเขาอยู่ข้างบ้านเขาแนะนํา ว้าถาวายสังฆทานต้องมีพระเป็นตัวพระองค์สองเถากับข้าวหนึ่งเทาแล้วก็ขนมอีกหนึ่งเทา้าข้าวุอินหนึ่งกระมังให้นิมนต์พระมาห้าองค์ขึ้นไปจึงจะเป็นสังฆทานนี่ผมพบทายกงโง,ง่แบบนี้ผมก็เลยโง,ง้อกับทายกโง,ง้องกับทายก เ็นนว่าการถวายสังฆทานนี่มาตอนไม่ต้องใช้มากใช่ไหมพระาุทบ,บอกก็เลยบอกว่าไม่ต้องใช้มากถ้ามีน้อยทําน้อยถ้ามีเงินหนึ่งสตังก็ข้าบฏนวัดบอกผมค่อยผมขอถวายเป็นสังฆทานครับเงินหนึ่งสตังนี่เท่านั้นก็จะมีอนานิสงส์สังฆทานแกก็บอกว่าน่าเสียดายเลยถามว่าพระพุทธเจ้าคือประเทศสิทธวสภาถ้าทําไมจึงไม่ฟัง พยาโยบอกว่าเทวดาองค์นี้เพิ่งเกิดเหมือนกันครับเพิ่งเกิดวันนี้เท้งหมดสามองค์ที่มองไปดูเทวดาข้างหลังให้ขาวเพิ่มเต็มไปหมดเป็นเทวดารุ่นเก่าบ้างรุ่นใหม่บ้างแต่ว่าทุกองค์ผ่านสำนักพระพุทธเจ้ามาแล้วเคยไปเที่ยวเคยไปเที่ยวที่ผ่านมาแล้วก็ถามว่าท่านทั้งหลาย ต้องการอะไรบ้างมีไหมใครต้องการอะไรยกมือขึ้นแล้บอกมาทุกองค์ก็พนมือบอกก็เต็มแล้วครับฟังเทศจากพระพุทธเจ้าเต็มแล้วพระเจ้าเทศฟังง่ายพาใจง่ายปฏิบัติง่ายผมทําได้ทุกอย่างครับเทวาดาสามองค์บอกว่าผมก็อยากจะเห็นพระพุทธเจ้าบ้างทำไมจะได้เห็น ก็เลยบอกว่าเป็นเรื่องของท่านฉันบังคับท่านไม่ได้ฉะนั้นในเมื่อพูดตรงนี้ก็ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าอมทมทั้งมาประทับที่พระท่านสูงให้หันไปกราบท่านทุนทกคน,ค,นคนก็กราบเมื่อกราบท่านเสร็จบอกว่าเทวดาทั้งหลายท้าทาคตมาในพญาเทศทสงเคราะห์ เทวดารุ่นเก่าที่ฟังเทศไปแล,ล้วรู้สึกดีมีสภาพพระ,ะดีมากเวลานี้มีเครื่องประดับสวยกว่าเดิมรัตมิกายสว่างกว่าเดิมก็มีเทวดาใหม่เพียงแค่สามองค์ที่เครื่องเครื่องรัศมีกายไม่เท่าเขาเครื่องประดับไม่ไม่สวยเท่าเขาเพิ่งเกิดใหม่ฉะนั้นทั้งเต่าและใหม่จงฟังเทศ ให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายการเป็นเทวดาการเปนนำข้าบนสวรรค์ไม่เป็นตลอดการตลอดสมัยก็ต้องมีตายไปที่สุดนนทรกถ้าอยู่ใกล้เราเห็นนรกไหมทุกองค์เห็นจะ่รลืมว่าทุกองค์ยังมีบาปถ้าว่าเทวดารุ่นเก่าที่ฟังเทศไปแล้วตัดบาปได้แล้ว มีกำลังเหนือบาปแต่สามองค์นั้นยังมีกำลังไม่เหลือให้ตั้งใจคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สามอย่างนึกไว้ให้ขาดว่าเรามีความเคารพถ้าการต่อไปตั้งใจรักษาศีลแล้วก็นโน่นนิพพานถ้าที้ขึ้นข้างบนเห็นสภาพวัธิพานใสแจ๋วเห็นชัดเจนหมด ใคยนั่งอยู่เคยเดินอยู่เคยทำอะไรอยู่เห็นหมดทิฏทิพัไม่ได้ที่มีความสุขมีวิมานอยู่องค์ละองวิมานหนึ่งหลังหนงวิมานกรับพระพระพารหนันองไม่ปนขันถ้าต้องการปฏิพันธ์ให้ตัดสินใจแบบนี้ว่าการเกิดปรมนุษย์มันเป็นทุกข์ก่อนที่จะตายเราก็ทุกข์ขณะที่มีร่างกายดีอยู่เราก็ทุกข์กับการงาน เราไม่ต้องการมนุษย์เป็นเทวดาก็ดีจริงแหละแต่ว่ามันดีไม่ได้นานไม่ชชากัหมดบพราะศาสนาบารมีเราไม่ต้องการอีกเราต้องการพระนิพานทุกเดียวทําใจได้ไหมเทวดาทั้งสามองค์บอกว่าทำใจได้แล้วครับดีใจเหลือเกินที่มาพบพระพุทธเจ้าถ้าราบลงสามครั้ง พระนั้นว่าพอถึงเวลาพระเจ้าเวลาขับอาตมาก็กลับพระยาโยก็เข้ากี่พักเทวดาทั้งหมดก็กลับกลับหรือไม่กลับก็ต้องกลับพอเวลามันหมดธรรมดาญาโยวุตบริษัทท่านผู้ฟัง,งท่านผู้อ่านที่เป็นการบันทึกความจำจำไม่ได้แล้วก็บันทึกไว้เพื่อวันหน้าเพใครก็ต้องการจะใช้ก็ใช้ได้ ถ้าว่าเสียงจะไม่ดีก็ไม่เป็นไรพอฟังได้เรื่องขอลาก่อนขความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์นมงคลสมบูรณ์คนผลจงมีแด่บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านทุกท่านทุกคนสวัสดี